สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ พอดีไปตุลาที่ในเมืองมาแป๊บนึงกับ กับปานา อือพอใหญ่มา เอาวัวแล้วนะครับอัปเดตตอนเตียงนะ พอใหญ่ วัดดีตอนเตียงกับปักเตียงอากาศร้อนๆแต่วันนี้แดดไม่เปรียงนะครับ แดดไม่ร้อนมาก ค่อนข้างจะอากาศเย็น ลมเงียบไปแล้วครับ การลุงเดียเดินสำรวจบริเวณบ้านนะครับยามเตียง ยามเตียงเตียงไอ้ซองตัวนี้ ยังไม่ได้ออกเหมือนเดิม ยังเหมือนเดิม สนนัก ลูกเจ้าเบาตูน เรียบร้อยคนอื่นไปกันหมด <laughs> สนสนครับสู้ไม่ไหว เดี๋ยวพอปรับพื้นที่ได้เสร็จก็ ใหญ่ ตัวขอก็ด้วยครับ อายุเป็นจัดส่วน นะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสแล้วครับ แดดไม่แรงแต่รู้สึกว่าหนาว ง่ายๆเลยกับทุกเมื่อวานแดดร้อนอากาศเปลี่ยนลมหนาวพัด เหมือนจะคลายเลยครับ อยู่ๆอากาศมันเปลี่ยนนะตึงร่างกายปรับไม่ทันครับ นี่ลุงเดียวว่าเออเดี๋ยวอาบน้ำอาบไรเสร็จกินก้งกินข้าวว่ะกินยาดักไว้สักเม็ด ไม่งั้นไม่ไม่ไหวครับ อืม อืมไอ้หมูเล่นอยู่กับปะวัน อืม มอง ก็ไม่ต้องบรรยายได้มาครับดูบรอบบริเวณบ้าน อืม อ่ากับ เอฟ ซี เอฟ ซี น่าจะรู้นะครับสี่ประตูโตโยต้า ว่าใครประมูลไปนะครับ สมัยนี้ไม่ใช่อีซูซูแล้วครับจะเป็นโตโยต้ารับผิดชอบ โตโยต้าใช้บริการอยู่ครับตอนนี้ สี่ประตูสีดำโตโยต้า เอฟ ซี บางคนน่าจะรู้แล้วครับ ว่าผู้ใดใจ ธรรมดาครับเราก็มาตรวจตราความเรียบร้อยเนาะ ทุกคนมีหน้าที่ครับ บรรยากาศ ร่มรื่นสดใส นี่น้ำปูนี่ลุงเดียเสียไปตั้งแต่เช้า แม่กับน้ำบกเร็วนะน้ำลดลงเร็วมากๆได้สองวัน มันเข้าหน้าแรงครับเป็นเรื่องปกติ แต่ดีกว่าเป็นโซลาร์เซลล์ครับ ปั๊มไปได้เลย ซุ้มกาแฟปานาง เปิดวันนี้แต่ไม่รู้ขายต่อใด เปิดนานแล้ว แต่ไม่รู้ต่อใดอีกใกล้ครับ <laughs> เปิดปลอมกับลุงเดียนี่แหละ แต่ไม่รู้ต่อใดจะได้ขาย แต่ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ ติดต่อเจ้าจองพื้นที่ใกล้ได้นะครับ <laughs> เราไม่รู้เจ้าของก็ต่อใดจะได้ใกล้ คำคำกันกับหยอกปะนา อืม เดี๋ยวก็จะปิดแล้วครับเตียงแล้วครับเปิดไว้ตั้งแต่เช้านะครับน้ำปู นี่ถ้าอากาศแบบนี้ตลอดทุกวันดีครับ แดดไม่แรงแล้วก็มีลมเย็นพัดน้อยๆมีบรรยากาศดีครับแต่ทุกเมื่อวานอากาศเปลี่ยนไปเลยครับ เหมือนจะคล้าย เดี๋ยวลุงเดียปิดก่อนครับตั้งแต่เช้า อืม ตั้งแต่เช้าเลยเดี๋ยวไปดูหมูวนนิดกับมันคิดตึงแล้ว อืม
อะไรหรอก
เอาเอาเลยเอาเลยเอาดูดูดู ดูดูดูมันกับ
นี่แม่ นี่แม่ผิดคน
เอาเลยเอาเลย
หมูจัดการเลยหมู
อืม ปีบปีบเอาเลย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 ปิดคนเลย
เอาจัดการเลยหมู
อ๋อปีคนนอนไปเอามา
ปิดคนปิดคน วันนี้ปิดคนทุกคน
หมูมามัน หมูมามันผิดคนแล้ว
ปิดคนตะกี้ปิดคน
ผิดคน ให้ผิดคน
โอ้ยโอ้ยเอาเลยโอ้ย
การ
เนี่ยเนี่ยกับแม่มันมันกัดจริงกับกับพวกมัน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย หมูหมูหายผิดคน
อ๋อ
เอา
เอาเลยเอาเลย
เอา
ครับ
มามาแล้วเอาเดี๋ยวมาข้างหลังแล้วเดี๋ยว
มันหลักกัดเลยกับผมเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาเอาเอา
มีคนแล้วมีคนแล้ว
เอาเออกัดเลยกัดเอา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 
มีคน มีคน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 
ปิดคน
ไปนั่งกินกระเทียม
หายปิดคน
มีคน
หายปิดคน
พวกนี้ไปนั่งกินกระเทียม
เด็กๆเด็กๆการมีคน
อ่ะแม่อ่ะแม่แม่อุ้มมา
หยอกกำกำมันครับ
มาแม่อุ้มแม่
อาหมู
แม่อุ้ม
อาหมู อาหมู
แม่อุ้มแม่อุ้ม เอามาเอามาเช็ดน้ำเห็นบ่นี่
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้ำเฮีย มาอุ้มก่อนอุ้มก่อน อุ้มหมู ไปเที่ยวบ่ไปเที่ยวบ่
ไปเที่ยวน้ำกันบ่
เอาขวดนม เอาเลยดูขวดนม
โอ้เพื่อนของเพื่อนนะเพื่อนหวงของเพื่อนนะ
เอาขวดนม
กินนมกินนม
โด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 
เอากับอัปเดตยามเตียงให้ เอฟ ซี ดูนะครับว่า บ้านน้อง มีความคืบหน้าได้บ้างนะครับ
หัว
เตียงเตียงกาบรรยากาศดีครับ
เนี่ย
แดดก็ไม่ร้อนจ้ามาก มีมาเป็นช่วงๆนิดๆ
เมื่อห่วง แรงงาบหนันแรงงาบหนึ่ง
ฝากติดตามช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงให้ด้วยนะครับ
เบื่อให้พวกนี้เอาเอาไปทดลอง
ป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิง ปวันทีมหลังบ้านครับ ทองปูนแบน้อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแต่อย่ากดกามโฆษณาหน้ากำลังใจเล็กๆน้อยๆเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้น้องอุ๋งอิงเล่นที่ชัยภูมิ ก่อนวันก่อนสวรรค์ ครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนหรืออยู่ไกลๆก็ไป รับชมกันได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม